สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับทะเลที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับอุดร on the road นะครับผมก็อยู่ที่ค่ายรามสูรครับรามสูร Station นะครับผม ก็ ข้างๆ บริเวณข้างเคียงจะมีเสาเรดาร์ครับเพียบเลยครับทั้งหมด สี่สิบแปด เสาด้วยกัน นะครับผมรวมถึงรถถังด้วยนะครับ ซึ่งทางเข้าจะอยู่ตรง เสาที่ สี่สิบแปด กับเสาที่หนึ่งนะครับผมนะไม่งั้นรถเข้าไม่ได้เพราะตรงอื่นนี่โดนเบียดบังหมดเลยนะครับ เนี่ยครับมีรถมาได้เห็นไหมครับ ใช่นอกจากป้ายนี้แล้วนะครับ ยังมี เครื่องบิน ลำนี้ด้วยครับจอดอยู่นะครับผม แล้วก็จะมีคนมาถ่ายภาพ ใช่ไหมครับมากับรถถัง พร้อมกับเสาเรดาร์เนาะ นะเนี่ยให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับด้านในนี้ครับจะมีพิพิธภัณฑ์ ด้วยนะครับ ให้เข้าไปเยี่ยมชมกัน นะครับ เนี่ยครับ ให้ดูกันพอหอมปากหอมคอเนาะ เดินใกล้จะถึงแล้วครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์ ประวัติศาสตร์ค่ายรามสูรนะครับ Learn from the past and create the future โอเคเข้าไปด้านในกันเลยครับ นี่ครับจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรภาพวาดไม่ใช่ภาพวาดมันเหมือนกับว่าเหตุการณ์ในอดีตอะไรนะครับ ครับ นะครับอย่างเงี้ยครับ นี่ก็สวย นะครับ นะครับด้านบนนี่ก็ ใช่ เขาเรียกว่ามีการเล่าเรื่องราวสมัยก่อน รวมถึงอุโมงค์สายฟ้าด้วยนะครับ Thunderbolt Tunnel นะครับ เนี่ยครับ โอ้โหลงบันไดไปเป็นไงครับมืดๆนะครับ รูปภาพเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่ครับที่เก็บตาม ใช้ในค่ายรามสูรด้วยนะครับ นี่ครับ แบบจำลองพื้นที่ของกรมกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบสามค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีมีเนื้อที่ทั้งสิ้นแปดร้อยไร่สามงานยี่สิบสามตารางวาครับ นี่ครับ นี่ครับคร่าวๆประมาณนี้ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ามาพบกับผมต่อกับ Thailand Max ที่สุดขีดที่จังหวัดอุดรธานีครับ